เอา
พูดพูดมันบ่ พูด
เอาสรุปว่า
ขนาดประชุมมือสื่อกับจุดบังไฟ
พี่น้องเห็นดีว่าเจ็ดสิบผู้ร้อยหนึ่ง เสาเจ็ดสิบผู้ชมที่เคารพครับผู้ที่มาประชุมมื้อนี้มีบอกไฟมารอพี่น้อง
อยู่ทางไหนล่ะ
นั่นละอยู่ทางนั้นทางใต้นะ
ไปแล้ว
ใต้ท่องเที่ยวละเอาพี่น้องแนมซอยกันเด้อ
เดี๋ยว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 
ได้รับความอนุเคราะห์จาก
ไปทางไหนล่ะ
พี่น้องทุกคนครับเอามาจูดล่อใจพี่น้องเพื่อ
คุณเจ้าไปมองว่างๆคุณเจ้าห้า
โอ้ยขอย่าน
งานบุญบั้งไฟ
เอาเลย
สามสองหนึ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ากล้องอาจารย์ไปพูดกัน นี่ขนาดมือประจุมนี่นี่ อันมือจริงจำไหน เอาพอไป พร้อมแล้วรอต้องเขียวคือเราตีนั่น เอา ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
โอ้ย
ก็ไปดอกพนาผู้ใดว่า ผมว่าสักปั้นสามนี่ที่ไหวบ่ ถ้าเก็บคุ้มจบทละพันสามค่าบังไฟนี่พันหนึ่งตายโตอยู่แล้วอีกสามร้อยนี่คือค่าเป็นค่าน้ำค่าอย่างเอามาไว้ศูนย์อำนวยการนี่ละไปอยากก็ได้ไปกินน้ำกัน เรื่องน้ำเรื่องนั่นแบบผมติดติดต่อขอต่อสออยู่แต่ว่าเรื่องน้ำ
ถอยมาอีกตัว เออ
เอาไฟรถดิเดี๋ยวนี้
นี่ผม น้ำที่ผ้ามึนผ้า
ไฟรถ ยังไม่อีก
หนาด้านหนาต้นในจังน้อยนี่ เออ เออเอา
เอา
บานี้ เอาจังสี่ผู้ใดที่มีจิตใจแต่ละตาออกนอกเหนือจาก
เป็นยังคือที่จุดบังไฟกันหมดนี่ ฮะ เป็นยังคือที่จุดบังไฟ
ที่มาสมทบ
โชว์สิ
ให้งานเฮามัน
บังไฟโชว์
จุดโชว์
ฟื้นขึ้น
จุดโชว์บุญบังไฟ
เอ
หรือผู้ใดที่มีข้อ
โอ
อ
เสนอใน้เรื่องของ
กระเจ้ามันพะนะ
เออเอานั่นใส่น้ำนั่นอย่างเฮ็ดนี่ใส่น้ำนั่นอย่างงานโองานอย่างนี้จ้ะ
อ่า
ไม่หยัง
ตะกี้ผมเคยว่าเออผมเก็บเงินได้ตะกี้ผมก็ไป ลอนเล่พระนี่จอนหาน้ำสอสอแน่หาน้ำผู้หลักผู้ใหญ่หาน้ำลานค้าลานขายแน่เนาะเป็นหนังสือไป งานโอตะกี้กับมีให้ก็เจ้าเนาะ งานโอเดี๋ยวเงินมันจะใช้ไม่ให้แล้ว ป้าต่ออยู่ที่พันหนึ่งพัน อ๋อเป็นวันที่ยี่แปด
ยี่แปดพฤษภา
ครับยี่แปดพฤษภาครับ
อ่า อ่าจะได้ จะได้ส่งข่าวบอกพี่น้องทางเฟซทางไลน์
ครับครับครับขอบคุณทางด้านสถานีวิทยุชุมชนนะครับที่ได้กระจายเสียงออกไปให้พี่น้องมามวลน้ำกัน
และสถานีที่เป็นบังไฟบางหนึ่ง
บอกไปบางหนึ่ง
จุดบางแรกเดิมพันบ้าน
จูดบางแรก เดิมมันบ่อัน
เพราะงี้เจียมเป็นผู้ลัง
อ๋อครับครับ เป็นอย่างก็ต้องระบุว่าพระยเจียม หัวหน้าสถานพระยเจียมล่างทุกคุ้มนี่จูดแจ้งกันทุกคุ้ม
แล้วแต่ดวง <laughs> แล้วก็เป็นรางวัลที่หนึ่งโอให้
ครับเป็นรางวัลโอไห้เนาะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับสถานีวิทยุชุมชน สิบเลย ปฏิว่านั่นมันเจ็บขึ้นนายแล้วปฏิว่า
จูดต้องหันบ่เขาครับ
เอาเป็นคนเรื่องละเจ็ดสิบบาทเนาะ
เดี๋ยวสร้างกำลังเฮ็ดไหม
ครับ เอา บาดนี้หัวหน้า หัวหน้าคุมเจ้าว่าถอให้เป็น
โอ้ บอกว่าอย่ามาทายบังไฟ
ย่ามมามาประชุมบางสิ่มันแมนยุ่งหลาย
บังไฟบ่เข้า
มันเป็นมือมันเก่า
แต่ว่าปัญญาล่าก็มีสุด
แต่ปีหกสี่พนนะบังไฟบัง
ไปจะโดนแล้วแต่ว่า
บังไฟบังเนี่ย
ครับ
เกิดย้อน
บาด
ทีมมันก็ตาย
มันสิบ่สู้ซื่อๆติล่ะ
จากเลี้ยว
เออเอาเจ็ดสิบมันคือมาตรฐานที่เจ็ดสิบบาทเนาะ
ขนาดประชุมก็ยังมีการ
ตกลงตามนี้เพราะว่าผมจะได้ประกาศได้ว่าเออเอาขอครอบครัวละเจ็ดสิบบาทเด้อ
จุดบังไฟอยู่
ให้ร้อยหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องผู้ที่มี
ไฟ ลงไป
จิตใจใส่ถ้าร้อยหนึ่งสองร้อยหลายคนนั่นก็พอได้ว่ากันมาสมทบ
คักบ่บัดนี้ พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมทั้งนี้พร้อม
บ่เขาบ่จับตัด บ่บังใจซะก่อน
ขั้วละร้อย มันเดี๋ยวไอ้ตายมันยังหลายถึงว่า ที่ นับไป เอาสามสองหนึ่งไป โอ้ยจะเป็นเขาได้เฮครับเนาะแหลมเลย เอา
ลงเราพูด พูดมันบ่ พูด
โอ้บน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 
พูดพูด ไฟแตกครับ บังไฟแตกเกิน
เอาคือประตูมือไอ้สร้างแหลมนั่นล่ะ
พูด
เสด็จเสด็จ
บังไฟ
สร้างแหลมก็สร้างแถวไปผู้ล่าง
ไฟมัน บังไฟมันแตกเกิน บังไฟมันแตกเกิน
มันแตกให้รู้ดัก แตกคางแตกคาง
บังไฟออกสวงมันออกสวง
เรียบร้อยครับ
ตัวนั่นล่ะ ไอ้บักแก้วมัน
ไฟมันออก
ก็บอกไฟ เอาสรุปว่า
ขนาดประชุมมือสื่อกับจุดบังไฟ
พี่น้องที่เห็นดีว่าเจ็ดสิบผู้ร้อยหนึ่ง เก่าเจ็ดสิบหลักตัวอย่างผู้ใดจะให้ร้อยกันแล้วแต่เจ้าเนาะ